อาถาบูชาพระราหูเสริมโชคลาบมั่งคัง่งร่ำรวยขจัดพลยภัยตั้งนะโมสามจบนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธสะะนะโมตัสสะ พักวะโตอระหะโตสัมมาสัมพุทธสสะนะโมตัสสะพักวะโตอระหะโตสัมมาสัมพุทธสะะคาถาบูชาพระราหูนะโมเมพระราหูเทวานังทูปฏีปะจะปุบผังสักการะวันทนังสูปะพยัญชนะสัมปันนัง โพชนานังสาลีนังสัปริวารังอุทะกังวรังอาคัตฉันตุปริพุนฉันตุสัพ,พธาหิตายะสุขายะพระราหูเทวามหิธิกาเตปิอัมเหอนุรักขันตุอาโรคะเยนะสุเขนะจะ